สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาทานข้าวกันนะคะ ได้ไปซื้อผัก ปลอดสารของ บ้าน ตาเมียงหมู่ 12 ค่ะนี่ได้แตงกวานะคะ แตงกวาลูกเล็กหน่อยขายไม่ทันเลยค่ะ พอทุกคนรู้ว่ามี แตงกวาปลอดสารนะคะ ไปแย่งกันซื้อเลยค่ะ นี่ก็ได้มานะคะ ก็เก็บให้นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูนะคะ นี่ค่ะ ผลผลิตจาก ที่ไป ตลาดท่าตูมนะคะ ไปซื้อปลาตอนนี้ก็ได้เป็นปลาแดดเดียวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา ชิมนะคะปลาไผ่นะคะนี่ปลาไผ่นะคะเรียกว่า อร่อยขนาดไหนนะคะ แดดเดียวทอดแล้วนะคะ อร่อยมัน มันมาก ตอนที่ตากนะคะ เห็นมันเขาเยิ้มมาเลย ตากแดดที่แดดเดียวนะคะ มีมันเยิ้มพอมาทำอร่อยมากไม่มีก้างนะคะ แล้วนี่ชอบตรงนี้ค่ะ นี่หัว ของปลาไผ่นะคะ มัน แตกออกจากปากเลยอะ มาเต็มปากเลย อร่อยมาก เพิ่งเคยเจอแล้วก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าปลาไผ่ก็เลยลองมาตากแดดอร่อยมากค่ะ นี่คือปลา รากกล้วยค่ะ ปลารากกล้วยแดดเดียวเขาบอกว่าอร่อย อร่อยขนาดไหน นะคะ ชิมนะคะ อร่อยจริง อร่อยจริง นะคะ เนื้อปลายัง เหนียวหนึบแน่นมากนะคะ สมคำล่ำลือจริงว่า ปลารากกล้วยแดดเดียวอร่อยนะคะ อีกปลาตัวหนึ่งค่ะ ปลาเก้ง ตอนแรกเข้าใจว่า ไม่อยากจะซื้อเพราะว่ากลัวว่าจะมีก้างเหมือนปลาตะเพียน แต่พอเอามานะคะ มาทาน เขามีก้างอยู่ก้างเขาอ่อนมาก เขาไม่แข็งเหมือนปลาตะเพียนกินแล้วติดคอ ก้างเขามีค่ะ นะคะ แต่เล็กละเอียดนะคะ ทอดกรอบๆนี่ ก้างนี้หายเลยค่ะ อร่อยนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ปลาแม่น้ำมูลอร่อยจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ผ่านไปที่อำเภอท่าตูม ต้องไปช่วง ถ้าตอนเช้าก็ประมาณ9 โมง ถ้าตอนเย็นก็ประมาณ สัก4 โมงเย็น นะคะ เราจะได้ไปเจอปลา สดๆจากแม่น้ำมูลนะคะ จังหวัดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ อยากมาให้ทราบว่าปลาที่ซื้อมาเป็นปลาแม่น้ำมันอร่อยกว่าปลาห้วยหนองคลองบึงจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวให้เห็นนะคะการ ซื้อปลามาแล้วทำปลาแดดเดียวอร่อยขนาดไหนแล้วก็ผัก อินทรีย์นะคะ ประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพของเรานะคะแล้วก็รสชาติอร่อยดีมากนะคะค่ะเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูทัตด้วยนะคะ